เดี๋ยวรอพี่น้องก่อน
เขาอีเขาอีตุบตับมาบ่
ตุบตับมาครับ อี พี นี่ก็มา
อีแจ็ค โอ้ยอีหยังเกาะอีหยังเกาะอีนิกกี้
ไอ้ บิกกี้ให้ไปรับอยู่ไสนะกิ๊ก อ๋อ เดี๋ยวรอพี่น้องจักหน่อยก่อนครับผมมื้อนี้ หมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับเริ่ม เต้ากันอีก อี พี ที่สามพี่น้อง เดี๋ยวรอพี่น้องเขามาจักหน่อยนะครับ เริ่ม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์ให้แม่ในเด้อนะครับผม มื้อนี้มาบอกข่าวเราแจ้งพี่น้องอีกคือเก่านะครับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆ อี พี ที่สาม สิทำการแสดงวันที่ยี่สิบสี่สิฮอดนี่นะครับพี่น้องอยู่ในกลุ่มไปเนาะเนาะครับผม ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับปากต่อปากขอคนละหนึ่งกระบอกเสียงนะครับเพื่อสิให้กำลังใจกับทีมงาน ได้มีผลงานได้สู่ต่อไปให้ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับสวัสดีทุกคนเลย มื้อนี้ มาแล้วเจ้าของก่อนล่ำถึงบทลายก็ต้องลายสิไปโง่ดอกมันยาง
มาก่อนหมู่เลยติ
ต้องเอาต้องเอาก่อนล่ำอันนี้ออกหนา
เออ
คือมองภาพออกเลยว่าแม่เพ็ญอุ้ย
ของแท้
ยิ้มไล่บุญเขาเลย เบ้ปาก
โอ้
เนี่ยนะครับ ทักทายพี่น้องเด้อนะครับสวัสดี โดยเฉพาะบ้านพระเอกขวัญใจแฟนสวัสดีหลายๆบ้านนะครับ มื้อนี้แม่นจักรพันธ์ มาบอกข่าวเราแจ้งพี่น้องกับหมอลำขวัญใจแฟนๆ อี พี ที่สาม ผู้ใดอยู่ในกลุ่มแล้วเนาะเนาะฝากบอกปากต่อปากเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับหรือว่า ใครที่ยังไม่ เข้ากลุ่มนะครับเฮ็ดได้จังใดแม่นสิเว้าขั้นตอนก็คือหนึ่ง ส่งสลิปเข้าแอดมินนะครับมองบนพนักงานเพิ่นมา <laughs> ทีเนาะ ส่งสลิปเข้าเพจเลยครับเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าแล้วก็ส่งเข้าช่องแชท คอนเซปต์งานของหมอลำขวัญใจแฟนๆมาในฟอร์มของหมอลำมูคือเก่าครับหมอลำใหญ่สิมีทั้งโชว์โชว์วัฒนธรรมนะครับแดนเซอร์โชว์ตลกตลกกระนำทีมโดยเอ็มออนเจซีคือเก่าละตุ๊บตับบิ๊กกี้นะครับ พระเอกแต้มของเฮาคือเก่าครับทีมงานตลกนะครับ ครบทีมทีมเก่าฟอร์มเก่าแล้วกับเปลี่ยนก็คือผลงานบ่ซ้ำเก่า
แม่น
เอาความใหม่เอาความมวลมาฝากพี่ฝากน้องกับหมอลำก็เต็มอิ่มพอได้แม่
เออ
หมอลำก็เต็มอิ่มครับกับเรื่องนิทาน น้ำ <laughs>
คือรักตัวอย่างคือรัก
ศึกรักริษยาเออน้ำน้ำตาทรพีนั้นเป็น อี พี แรก
อ่า
ศึกรักริษยานะครับทั้งสั้นแล้วข้าตาทองก่อนล่ำบัดลืมเบิ่งซื้อเรื่อง <laughs> ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อซื้อได้จังใดวะตีเพจเก้าครับเพจนี่แหละครับ
ไม่ถูกจ้ะ
เก้าสิบเก้าบาทหรือว่าหลายก็ได้ก็ได้เพราะว่าอาจ เป็นค่าขนมให้กับคอนวอย
อืม
ให้ขนมคอนวอยขนมนักดนตรีหรือว่าสิฝากมาไล่ให้ศิลปินผู้นั้นผู้นี้ได้กับฝากได้เด้อเด้อส่งสลิปเข้าไปให้แอดมินนะครับวันนี้ขอต้อนรับ แม่เพ็ญนภาพองพันใจเกินร้อยมาแล้วอีแม่มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ลำออกก่อนตะเนาะ
เอาลำ
ถึงบทไล่ก่อนเร็วๆ
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่สิไปงอดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยทางคอยเม่นบ่เอา
สว
พ่อกันค่ะ
ด พี่น้องเข้ากลุ่มจังไดวะตีฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อใครที่อยากเข้ากลุ่มชมหมอลำขวัญใจแฟนๆวันที่ยี่สิบสี่ สำหรับคนที่ขอคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับพิมพ์ มอม้าสองตัวนี่เนาะเป็นบอรหัส
แม่ อันเก่าบ่หัน
เดี๋ยวแป๊บนึง อันเก้าตัวน่ะเนาะเดี๋ยวเด้อ
มอม้าสองตัวค่ะ
เฮ้ย
แล้วพิมพ์นอหนูมันติดเขานะ
<laughs> ไปเสียล่ะ เก๊เออ พิมพ์มอมาด้วยจอจานนะ เอาไปใส่ล่ะ เออพิมพ์เก้าเก้าโอ้ยหาขวาพดเอ้ย พิมพ์เก้าเก้าบ่เป็นบ่เป็นมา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 นั้นเป็นอีพีเก้า
อ๋อ
พิมพ์เก้าเก้าพี่น้องพิมพ์เก้าเก้านะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มอยากซื้อบัตรชมหมอลำขวัญใจแฟน อี พี ที่สามแม่ดาวรุ่งบอกว่าดันขอยอด หนึ่งพัน โอ้ยนะครับขอให้ยอดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ดีใจ
เออ
<laughs> เอาภาวนานะครับดันซอยกันได้พี่น้องเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หมอลำกลุ่มปิดขวัญใจแฟนๆพิมพ์เก้าเก้านะครับพิมพ์เก้าเก้า
อืม
ใครที่ยังไม่ซื้อนะครับพิมพ์เก้าเก้าแมนครับบ่บ่ต้องพิมพ์บ่บ่ต้องเขียนคำว่าพิมพ์ก็ได้ครับ
เก้าเก้า
เก้าเก้า
อืม
นี่นี่ครับนี่น่าจะดูดหลังจากนั้นไปดูในห้องแชทนะครับระบบจะดูดเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับพิมพ์เก้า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 ซื้อบ่เมนมอมาสองตัวเห็นบ่มอมาสองตัวมันเป็น
อันนั้นมันเป็นอีพีก่อนนั่น
มันเป็นอีพีเก่า
ค่ะ
คันห้าห้าพี่น้องพิมพ์นอหนูเด้
ว้ายเขาหนังโป่ไปเลย <laughs> อย่าหาเฮ็ด
<laughs> พิมพ์เก้าเก้าเด้อขอคนที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มพิมพ์เก้าเก้าถูกต้องครับขอบคุณแม่เสานะครับขอบคุณคุณธิดารัตน์นะครับ แม่เริ่มมีคนแล้วเริ่มเลื่อนพระเจ้าพี่น้องซอยเฮาแล้วแม่ตอนนี้โอ้ยดีใจดี้ใจ
พี่โอ ยฝากเลยเด้อค่ะฝากเลยเด้อค่ะ
ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำขวัญใจแฟนๆหาเบื้องได้อยู่ใส่ตัวอย่างใน YouTube กับมีเด้อพี่น้องพิมพ์คำว่าแมนจักรพันธ์กดเข้าไปฝากกดติดตาม subscribe ให้แม่นำนะครับกับ YouTube แมนจักรพันธ์หรือว่าเขามันอยู่ในในในเพจเพจฝากเพจอันนึงกับหมอลำขวัญใจแฟนๆแม่มีเพจอีกอันนึงก็ได้แม่
อ๋อ
เป็นเพจต้อนรับพี่น้องห้าพี่น้องเขาบ่ถือพยายามซอยกันหาลางคนกับเขาบ่เป็น
ค่ะ
จังแม่นนี่แม่เขาจังใดว่าที่ห้างเทื่อแต่ถามเขาสูเขากุ้มจังใดเขาบ่เป็นอันนี้บ่ได้โทษพี่น้องฉะนั้นแล้วก็เลยว่ามาบอกพี่น้องว่าพิมพ์เก้าเก้าถูกต้องแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณคุณคุณภาษาอังกฤษเนาะ
คุณภาษาอังกฤษ <laughs> ขอบคุณค่ะอย่าลืมพิมพ์เก้าเก้าค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พร้อม
ฮะ ฮะเพิ่นพิมพ์ซีซีได้ไหม
ว้ายสี่โทรสี่ถ้าอยากสี่โทรมาค่ะ <laughs>
ถูกต้องแล้วครับพิมพ์เก้าเก้านะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับพิมพ์รอบนี้เก้าเก้า
โอ้ ค่ะ
หรือว่าบ่นั่นกับเขาเบิ่งในหน้าเพจของแม่นเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีโปรไฟล์หนึ่งติดไว้ไอ้โพสต์ไว้แม่ก็คือก็สิมีลิงก์ให้หรือว่าพิมพ์เก้าสิบเก้ามันก็สิดึงเข้าระบบดูดคือเก่านะครับ
อ๋อ อ๋อ
เก้าเก้าซื้อแล้วครับขอบคุณหลายๆครับผู้ใดซื้อแล้วบ่ต้องพิมพ์นะพี่น้องเด้อขอคนที่ยังไม่ซื้อ
จ้าโอ้ยขอบคุณหลาย
ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันแชร์นะครับขอบคุณหลายๆเก้าสิบเก้าโอ้ย
ๆหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ดีหลายดีหลาย
ดีหลาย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 ขอบคุณคุณแววตาด้วยนะครับรอในกลุ่มแล้วค่ะพี่แมนขอบคุณครับขอบคุณคุณตุ๊กตานะครับพิมพ์เก้าเก้า
โอ้ยขอบคุณมาก
นะครับ ดันไล่ซอยกันพี่น้องเอ้ยจังสิมี อี พี ต่อไปแม่นกันจังสิมีแห้งสู่ต่อไปได้แม่ถ้า อีพี
ๆแมนแมนค่ะแมนค่ะ
นี่แม่น ถ้าอี พีนี่แม่นขาดทุน
<laughs> อย่าบอก
บ่ขาดบ่ขาดเนาะ
อย่าว่าคำนี้
เมื่อ
เออ
มันต้องมีกำไรหลายเนาะพี่น้องหลายพี่น้องหลายเสื้อว่าพี่น้องเขาบ่เป็นซื่อๆเนาะ
อืมพี่น้องเท่าไหร่ พี่น้องหลายอยู่ แมนค่ะ
เก้าสิบเก้านะครับพิมพ์เก้าเก้าขอบคุณละขอบคุณครับโอ้ยพี่น้องพิมพ์เขามาหลายแม่โอ้ดีใจดีใจ
อ่าเก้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 าค่ะ
ขอคนละหนึ่งแชร์ซอยเป็นกำลังใจให้แม่ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับแชร์ออกไปแชร์ออกไป นั่งรอนอนรอแล้วค่ะขอบคุณครับแม่หมูครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ
ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับสวัสดีแม่สวรรค์เด้อ นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งบ้านพี่น้องครับช่วงนี้ก็โควิดคือจังหวะล่ะเนาะหมอลำกับไปล่ำบ่ได้ฉะนั้นแล้วเฮ็ดจังใดพี่น้องจังสิได้เบิ่งหมอลำได้เบิ่งความแปลกใหม่กลิ่นอายของหมอลำอยากให้มันอยู่ในกระแส
แมนค่ะ
เนาะแม่ก็คือนี่แหละก็เลยตั้งกลุ่มปิดหมอลำขวัญใจแฟนๆขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องแชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อเก้าเก้าขอบคุณครับพิมพ์
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณอีหยังเนี่ยคุณคุณน้อยบ่ ครับขอบคุณภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์เก้าเก้า สวัสดีครับคุณหมวยอินเตอร์คุณหมวยอินเตอร์เป็นคนจีนนี่แม่แต่ว่ามักฟังหมอลำ
อ๋อ
เป็นเป็นเชื้อสายจีนครับเป็นเชื้อสายจีน
อ๋อ ดีเนาะดีดีดี
คนเข้าหลายแล้วบ่ลูกประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยครับ เราซอยดันเด้อพี่น้องเด้อนะครับแชร์ออกไปแชร์ออกไป
จ้ากดไลค์กดแชร์ค่ะ
ได้หลายคนแล้วครับขอบคุณครับแชร์แล้วครับขอบคุณหลายๆครับคุณ
อ่า มือต่อมือ
มือต่อมือ
<laughs> หัวใจต่อหัวใจพร้อม
ปูสาดลอดตั้งแต่ต้นเดือนจ้าขอบคุณหลายๆโอ้ยดีใจมีใจมีแห้งสู่สวัสดีแม่สุริรัตน์นะครับเหมือนกันเลยแม่ก็เข้าไม่ได้นั่นที่
โอ้ยดีหลายดีหลาย <laughs> นั่น
แม่พิมพ์เก้าเก้าตอนนี้ให้หน่อยครับหลังจากนั้นส่งสลิปเข้าไป
อ่า
ส่งสลิปเข้าไป อ่าแอดมินก็สิว่างลิงก์ไว้ให้แล้วก็กดเข้าไปในกลุ่มสวัสดีนะครับคุณคุณก้อยบอกขอบคุณนะครับที่พิมพ์เก้าเก้า
อ่า
พิมพ์เก้าเก้าแล้วแอดมินสิดึงเข้าไปในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อส่งแต่ว่าต้องส่งสลิปเข้าไปนะครับพี่น้องจังสิได้เข้าเบิ้งหมอลำขวัญใจเป็นแฟนไปปูสาดถาตีเป็นอย่างจังบอกว่าตีแม่เพราะว่า อี พี นี่บอกได้เลยว่า มีเสื้อไพ่เป็นโชว์อีหยังนั่นตอนนี้อุบไว้ก่อนเฮ้ยบอกบอกคำเดียวกันว่าอุบไว้ก่อน
อุบไปก่อน ไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนขอไล่ของหัวหน้าอิระเบียบวาทะศิลป์แล้วนะครับ ตอนนี้
รับรองบ่ผิดหวังค่ะ
เมียนรับรองรับรองได้เลยว่า อี พี นี่บ่ผิดหวังโดยเฉพาะแขกรับเชิญ
ไม่ผิดหวัง ถูกต้องค่ะ
หัวหน้าบอยศิริชัยใจเกินร้อยอุ้ยอันนี้ต้อง
แมนค่ะ
ขอบคุณทั้งอีเมียเพี้ยนน้ำเด้อครับที่ซอยแนะนำ
อ่าโอ้ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
พี่น้องทั้งบ้านคือกันนะครับอยากได้ผู้ใดมารับรอง จัดมาแน่นอนขอแค่ว่าพี่น้องยังอยากเบิง
อ่า
อ่าแม่นก็สิจัดให้ใจเต็มร้อยคือกันกับหัวหน้าบอยศิริชัยได้แม่แม่นี่
แมนค่ะ คิดว่าอยากเบิ่งไผก็ล่องล่องล่องออกเสียงมาหลายๆนะคะ
แม่นออกเสียงมาได้หลายแต่แม่ก็เป็นแม่ของวงให้แม่นคือเก่านะครับหรือว่าเสนอไผมาอีกก็ยินดียินดีน้อมรับคำติชมทุกอย่างเพื่อเสียมาปรับปรุงผลงาน
ค่ะ แมนค่ะแมนค่ะ
โชว์ใหญ่ๆขอบคุณคุณหมอนะครับยิ่งใหญ่อลังการขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีบ้านน้องหยองด้วยนะครับนั่งรอแล้วบ้านน้องหยองโอ้ยบ้านน้องหยองกะมี
เออ สิมีเซอร์ไพรส์อีก
สิมีเสื้อไผ่อีกสองเสื้อไผ่คุณได้แม่ตอนนี้
อ๋อ สิมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
สองเสื้อไผ่พี่น้องครับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆกลุ่มปิด
ต้องเข้ามาเบิ่งนะคะ
เขาเขามาเบิง พิมพ์
เก้าเก้าค่ะ
อย่าพิมพ์ซีซีนะ
พิมพ์
อีพีที่เราอย่างพี่มอมอมอแต่อย่าอย่าพิมพ์
พิมพ์มอมอ บัดนี้ท่านพิมพ์นอหนูมันสิเข้าไปหนังโป
นะครับกับหมอลำมูหมอลำเลืองขวัญใจเป็นหมอลำหมอลำขวัญใจเป็นแฟนกับนิทานเรื่อง
จ้า ศึกรัก
ศึกรักลิศยานะครับผมบทบาทรับรองพี่น้องสิบ่เคยเห็น
อือหือ
มาก่อนบ่เคยเห็นบ่เคยเล่นมาก่อนเลยแม่เป็นนิทานเรื่องใหม่ของ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
พระเอกท็อปธนชัยเป็นคนแต่งไว้นะครับ อีแม่แชร์แล้วจ้าขอบคุณหลายๆครับผมขวัญใจสิ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆบ้านนะครับทุกๆกลุ่ม จังใดก็ฝากบอกต่อๆได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหลายๆคนอยู่ในกลุ่ม
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ
หลายคนอยู่ในกลุ่มปิดของศิลปินหลายๆคณะ จังใดแม่นจักรพันธ์นะครับผู้นำทีมงานของขวัญใจแฟนก็ฝากบอกต่อๆปากต่อปากเป็นกระบอกเสียงให้ได้เด้อพี่น้องเด้อหมอลำขวัญใจแฟน
แม่นค่ะ
อี พี ที่สาม
ค่ะ
ไหลวันที่ ยี่ สิบสี่
ยี่สิบสี่
ก็คือมือมือฮื้อ
มือฮื้อมือฮื้อนี่ล่ะค่ะ
มือฮื้อครับพี่น้องมือฮื้อแล้วแม่เพี้ยนมามือนี้นี่มาซ้อมเพื่ออย่างที่
<laughs>
เอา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 ให้มันเข้ากันที่สุด
แม่นค่ะ
ไปคุ้มให้เราลองแม่ต้องได้ต้องได้ต้องได้
<laughs> ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อค่ะ <laughs>
เออเออแม่เพ้นกับเต็มร้อยคือกันมั้งครับอีแม่มอมเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับเอาลูกเต้าเอาลูกเต้ามาน้ำแน่น้องแม่น
อ่า
ขอบคุณครับได้ได้นะครับเดี๋ยวคำแนะนำคำติชมมือนี้แม่นขอคุยกับทีมงานเร็วรับรองพี่น้องสิบ่ผิดหวังนะครับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มไปปูศาสตร์ไปหมอลำขวัญใจแฟนๆพิมพ์เก้าเก้านะครับพิมพ์เก้าเก้านะครับเข้ากลุ่มหมอลำขวัญใจแฟนๆ
มีแต่พิมพ์ซื่อๆบ่ซื้อบัตรก็บ่ได้เด้
นะครับ แมนเออแมนแมนอันนี้เออนี่แม่เพี้ยนเมาถือครับ
<laughs> ถ้าพิมพ์ถ้าถ้าซื้อแล้วก็ต้องส่งสลิปแล้วก็พิมพ์เก้าเก้าค่ะ
แมนครับพิมพ์เก้าเก้าดูดไปกล้องข้อความเราได้แม่หลังจากนั้นโอนเข้าไปโอนเงินเข้ามาเก้าสิบเก้านะครับเราก็จะดึงท่านเข้าไปอยู่ในกลุ่ม
แม่นค่ะ ค่ะค่ะ
หาเราคนมาเอาพิมพ์เก้าเก้าแล้วคือบ่ได้เข้ากะย้อนกะย้อนว่าบ่ส่งสลิป
ต้องต้องแม่นค่ะต้องส่งสลิป
เพราะว่าตอนนี้ทีมงานของขวัญใจแฟนแม่เพิ่มแอดมินมาเป็นหาเป็นหกคนเลยได้ตอนนี้
เออโอเคค่ะเพื่อความสะดวก
เพิ่มแอดมินเข้าเพื่อสิต้อนรับพี่น้องหาวิธีเข้าซอยกันหาวิธีปากต่อปาก
ค่ะ
อยากเบิ้งน้องหยองกับพ่ออีติงลี่โอ้ยขอบคุณคร่ับขอบคุณครับ
นี นี่เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์สองเซอร์ไพรส์ผมได้สิบอกให้นะครับบ่ผิดหวังกับนิทานเรื่องหมอเอ่อศึกรักลิษยานะครับ
อืม ศึกรัก วิทยา ค่ะ
เอาเต้าหยองกับเอ็ดดี้มาแน่โอ้ยขอบคุณคำแนะนำนะครับเอาแก้งแบดบอยหนักนะคะ <laughs> โอ้ครับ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 
บอกเพิ่นว่า
สวัสดีแม่อำนวยนะครับรอชม
มื้ออื่นมีเซอร์ไพรส์ว่าจั่งซี้
มืออื่นมีเสื้อไผ่รับรอง อี พี นี่พี่น้องสิบ่ท่านได้เห็นศิลปินแต่ละคนสิบ่ได้มาแบบใบก็ได้แบบบ่เป็นคาริเก่าวันเถอะ
เออ
เออเอาใบซ้ำนี่ล่ะ
จ้า
และก็โชว์ตอนนี้อุบไว้ก่อนขอไล่ของพ่อเอะมือนี่แล้วสิมีโชว์สิจังสิบอกวันเถอะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ แม่น
ซาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อี พี สามหมอลำขวัญใจแฟนๆกลุ่มปิดพิมพ์เก้าเก้านะครับระบบดูดหลังจากนั้นส่งสลิปเข้าไปส่งสลิปเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อเก้าสิบเก้าบาทมืออื่นไล่อีกอยู่
ค่ะ มันก็สิดูดโดยอัตโนมัติ
แม่นครับแม่สิไล่ไล่ซุมือครับไล่ไล่ไล่เอิ้นคนซุมือครับ
ค่ะ
ใครมาก็รักทุกคนโอ้ยขอบคุณครับแม่โอนแล้วเด้อขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ออกไปตุ้มโฮมตุ้มจากออกไปโฮมตุ้มเนี่ยก็ไปแล้วครับเนี่ยครับได้ไปปล่อยแม่ไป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 ซ้อม
จ้า
กับใส่ดนตรีครับเพราะว่าอีเมียเพลงเนี่ยอุ้ยอีพี่นี่ร้องภาษาอังกฤษพุ่นเดียวเจ้าเจ้าเอาเอาเอาหยอกเอาหยอกเอาหยอก
<laughs> อย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้า
อย่าฟังว่าอุบไว้อุบไว้อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เอออุ๊ เดี๋ยวมันสิบ่ตื่นเต้น <laughs> โอ๊ย
อยากเบิ้งอะเฮ็ดจังไดแม่อยากเบิ้งพี่น้องอยากเบิ้งเฮ็ดจังได
อยากเบิ่งก็ต้องพิมพ์เก้าเก้าแล้วก็ซื้อ <laughs> ส่งสลิปมาเลยค่ะ
สลิปมาเลยค่ะ
อืม
เอาจักเจียได้ไหมเอาพี่น้องขับว่าไม่เนาะถึงโบไล่เจ้าหน่อยได้เนาะ
เอาอีกติ
เอาอีกเราลูกศิลปาน้ำ
โอ้ยเพิ่นสิบ่เบียติ
เอาสิเอานี่แม่แม่ขึ้นท่อนหนึ่งแล้วลูกสิขึ้นน้ำเหมือนท่อน
นะ อ่าเอาโอเค
ลูกขออนุญาตถอดอันนี้เพื่อลูกสิเบ้ปาก
ค่ะ
เออนั่งไกลกันก่อนต่างคนต่างเบ้ปากเร็วๆต่างคนต่างเบ้ปากเอานี่ออก
ถึงบทไล่ก็ต้องลายสิไปโง่ดอกมันยัง
ปากคิดไหน
ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน
ถึงบทลายก็ต้องลาย สิไปโง่ดอกมันยัง
เอาสิ
ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน
นี่แน่
อืม ไปต่ออีกเนี่ยไปต่ออีกแล้วเร็วเร็ว
อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยถ้าอังข่อยแม่นบ่เอา ว้า
ขึ้นมองไหนก็เมื่อกี้นะขึ้นมองไหนก็เมื่อกี้ดิ
อาจารย์หนุนหลังให้
โอ้ ต้องเบปากเนาะ คิดจักกี่ละ
อาจารย์หนุนหลังให้
อาจารย์นุ่งลำอาจารย์นุนหลังให้
คำ
คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยทางคอยแม่นบ่เอา
ต้องเจ็บ เออ
เฮ็ดไปเนาะพี่น้องพิมพ์เก้าเก้านะพี่น้องเด้อพิมพ์เก้าเก้านะครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
หมอลำขวัญใจแฟนๆครับกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์เก้าเก้าซื้อหมอลำซื้อบัตรกลุ่มปิดหมอลำขวัญใจแฟนๆ
แม่น
อีหยังหาลังคนนะบ่เข้าใจว่าอีหยังคือหมอลำขวัญใจแฟนๆเอาจังสี่พี่น้องเข้าไปเบิ่งใน YouTube แมนจักรพันธ์
ค่ะ
YouTube แมนจักรพันธ์ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งตัวอย่างหมอลำขวัญใจแฟนๆมีหลากหลาย คอนเทนต์งานก็คือว่า เฮ็ดเป็นแบบ ใครได้เห็นมีเห็นทุกโชว์บ่ว่าจะเป็นตลกโชว์วัฒนธรรมล่ำเรื่องต่อก่อนการเต้ยพี่น้องมาเต้ยอัดเต้ยอัดเต้นรับรับรองว่าพี่น้องสิบ่ผิดหวังนะครับแม่ แม่ย่านตอนเบ้ปาก
โอ้ขอโทษค่ะกันญาติตอนเมปาก
คันบ่เบ้ปากนี่บ่เป็นแม่เพ่นดิ
ฝากไปเลยค่ะฝากติดตามหมอลำขวัญใจแฟนๆเขามาเบิ่งเลยค่ะรับรองว่าปานได้เบิ่งหมอลำอยู่หน้าห้าน
แม่นครับพี่น้อง
อีหลีนั่นนี่ค่ะ
อีหลีเลย
มีทุกรสเลยค่ะ
อี พี นี่ที่เป็น อี พี เซอร์ไพรส์พี่น้องเรายังไม่บอกว่าเราโชว์อะไร
อ่าฮะ
ขอแค่ว่าพี่น้อง พิมพ์เก้าเก้าแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปให้แอดมินเก้าสิบเก้าบาท แอดมินก็สิว่างลิงก์ไว้ให้หลังจากนั้นก็ดึงเข้าไปเลย
แล้ว แล้วแขกรับเชิญอีกผู้หนึ่งก็อุ๊บไป มืออื่นเปิดเผยแท้
<laughs> เบ้น้อยไปนะสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆบ้านทุกๆกลุ่มนะครับแล้วก็ของหมอลำใจเกินร้อยน้ำเด้อนะครับขอบคุณหลายๆอันนี้ขอชื่นชมไปตั้งหัวหน้าบอยของเฮาน้ำเด้อครับ
แม่นค่ะ
อันจะเป็นดีไอ้ก็ได้ไอ้ไส้ก็ได้โอ้ยนอนสิมาซอยน้องแนะนำน้องนุ่งแนวทางเฮ็ดจังใดจังสิไปรอดในตอนนี้
ได้แนะนำน้อง ไป
และก็ขอขอบคุณผู้สนับ
เขาว่าเบิ่งค่ะเขาว่าเบิ่งเมนู
โทษอะไรดิและก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุน
สวัสดี สนับสนุน
หลักนะครับจากมะ
อย่างเป็นทางการ
มะมะขามหวาน
เออ
มะขามหวานตอนนี้กำลังเฮ็ดป้ายให้นะครับ
นี่ไงนี่ไงค่ะนี่ไงนี่ไง ค่ะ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 
อันนี้เป็นขอบคุณผู้สนับสนุนหลักมะขามหวานนะครับมะขามหวานแม่เล็ก
อ่า อ่าเฟซบุ๊ก
ครูหนูประพิษนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง ห้า ห้า สอง ห้า สอง อันนี้คือผู้สนับสนุนหลักขวัญใจแฟน อี พี นี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้โอ้อันนี้อันนี้บักขาอันนี้บักขามยังไง
อันนี้มันคำโอ้น้ำเพิง
อันนี้บักขามน้ำเกลืองอุ้ยมีหลายแบบด้วยนี่
อันนี้แช่อิ่มค่ะ
มีหอดแช่อิ่มก็มีนะครับอันนี้ของขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับอย่างเป็นทางการมะขามหวาน
อ๋อ
และก็ฝากถึงเด้อพี่น้องเด้อหาลังเถื่อมีแม่มองอยู่ดีนะครับผมใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์หลักสิเฮ็ดป้ายง่ายๆให้หรือว่า เขามาคุยกันนะครับฝากบอกปากต่อปากเด้อพี่น้องเด้อหมอลำขวัญใจแฟนๆบ่ได้ว่าเฮ็ดว่าซื้อเข้ามาแล้วเอาก็เล่นจังซี่คือคือคือสิบ่บ่บ่อยากให้มีคำนี้มันเถาะ
สิบ่ให้เก้อเขินเลยล่ะสำหรับการเบิง
แมนสิ แมนครับผม
รับรองว่าเหมือนหน้าเวทีเป๊ะ
แมนครับผม ครับเอาอย่างไรพี่น้องเด้อนะครับพิมพ์เก้าเก้านะครับพิมพ์เก้าเก้า แล้วก็ส่งสลิปให้แอดมินหรือว่าผู้ใดอยากฝากมาไล่น้ำใจให้กับศิลปินของพี่น้องชื่นชอบ
แมน
ก็สามารถฝากได้ส่งสลิปเข้าไปแอดมินก็จะแจ้ง ในเพจในช่องน่ะมันลบบ่ได้เด้พี่น้องบ่ต้องย่านว่าแม่นสิโกงเนาะเพราะว่าในเพจอ่ะ
บ่โกงค่ะบ่โกงค่ะ
มันลบข้อความมันยกเลิกข้อความไม่ได้พี่น้องมีหลักฐานบ่ต้องย่านว่าเงินเสียหายนะครับบ่โกง
บ่โกงค่ะคันคันบ่เสียส่งมาให้แม่เพ็ญเลยยี่สิบบาท
<laughs> อีหลีอีหลีล่องล่องส่งมาให้
อ้าว
ฝากมาลัยให้แม่เพนยี่สิบบาทจังซี่เบิ่งว่าสิฮอดบ่นะครับเออคันแม่เพนคันบ่ฮอดนี่
เออ อ่า เออ
จะมาว่าวันทอเอาเอาเอาปานนี้ละวันทอเอาอะไรความแบบคุยแบบเป็นกันเองที่สุดเลยตอนนี้นะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
เอมอนธนชัยตุ๊บตับคืนที่หนึ่งรอบนี้คืนสองก็มาคืนสะมือนี่ก็มาครับรอบนี้ เอ็มออนธนชัยคือเก่านะครับ เจ สี่ เพิ่มมาเป็นหัวหน้าบอยศิริชัยเจเกินร้อยแล้วก็ เอฟ ซี ของแม่วึงวึงชัยกาเล็กซี่หรือว่าพ่อสมนึกของเขานะครับขอปิดการไลฟ์สดไปเพียงสำนีเด้อนะครับไปรอในกลุ่มนะครับพิมพ์เก้าเก้า อย่าพิมพ์
สี่สี่
และก็อย่าพิมพ์นอนหนูนะ
เออเดี๋ยวมันจะเข้าหนังโป๊ดูหนังโป๊เห็นฟรีแบบว่าว้าว
<laughs> เอาแม่เพ่นเราเป็นคนมัก
อ่าอ่า
เป็นคนอารมณ์ดีครับพี่น้องทั้งใจก็จะถือและซ่าไอแม่
จ้าจ้าจ้า ฝากไว้ด้วยค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ
ฝากไว้นะครับแม่เพ็ญนภาผ่องพันธ์จากใจเกินร้อยนะครับมาซอยขวัญใจแฟนๆมือนี้มอบความสุขความมนความสุขให้พี่น้องเต็มอิ่มกับหมอลำขวัญใจแฟนๆ อี พี สา
ค่ะ
ม ขอบคุณครับฝากฝากกดแชร์เพจให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ